สวัสดีครับ อยู่กับผมต.เจริญทรัพย์รับถมที่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว PC 60 รุ่น 5 กันนะครับ ตักดินใส่ดัมรถดัม4คัน 115 2 อีซู มาแล้ว นี้เถ้าแก่เขาขับเองนะครับ เจ้าของรถขับเอง รถ อายุอานามก็ประมาณ 14 ปีนี้ครับรถคันนี้ โชเฟอร์สุดหล่อรถดำ ตักดินทราย ชิวๆ แล่นไกลบ่
ค่ำ
คุ้มข้ามจักโลครับ
ดี
4 โลไปครับ
ไปครับ
โอ้ยแน่นอนแต่ว่า รถจักบาท ทำงานทุกวัน ตักดินวันละ100 กว่าเที่ยวครับรถคันนี้ ฮะ
มีงานอยู่บ่
บ่
เจ้ารู้มาเรียนที่ไหน
โอ้แล่นไกลแท้
ไกลก็เรียนตัวซื้อบ่ซื้อว่าหยังรถซื้อมาบ่เรียน
จำนี่ก็คือจังท่านอยู่มาอีก5 คันมันสิทันบ่
โอ้ยมันเลี้ยวนี่แหละทันคือเก่า จอดทาเนี่ยเข้าเนี่ยบ่ได้คุยกัน
ซ่อมรถซอยเพิ่นอยู่
เอาคันใด
คันนั่นแหละไอ้ม่วงนะ
เป็นหยังอีก
ปั๊มคือเก่านะ
สร้างไหนมาเฮ็ดให้เฮ็ดเองบ่
สร้างปีกับสร้างตรงนี่แหละเฮ็ดเอง
เฮ็ดแล้วบ่
กำลังรื้อ นี่มาแล้วครับ 175ไปเต็มแล้วเต็มแล้ว สนใจติดต่อได้นะครับรับถมที่ ขุดสระ เมื่อวานคันนี้ก็เห็นบอกว่าไปขุดสระมา ลูกหนึ่งลูกละ 20,000 ลึกประมาณ2 เมตรกว่า ฮีโน่สมอตอนเดียวนะครับตอนนี้175แรง ถอยมาใหม่เพิ่งได้10 กว่าวันนึง ถอยเข้ามาถอยเข้ามา รถไม่ย่านถึงมือแมคโครวะ ไปหมุนปลาคงเด้เนาะมีสลินเนี่ยนี่เนาะ เรื่องมีสลินเรื่องหมวกเนี่ยไปหมุนปลานี่ออกเบิดแล้ว รถคันนี้เพิ่นไปเช็คปั๊มมาใหม่ครับ เช็คปั๊มไฮดรอลิกมาใหม่แมคโครคันนี้เร็ว ถือว่าเร็วใส่ได้ นี่ครับเจ้าของรถ ซื้อมาสดๆใหม่ๆ ได้ยังมือเลยรถนะ เฮ้ยให้สัมภาษณ์เนี่ย เฮ้ย ออกมาได้จักมือแล้ว
2 อาทิตย์2 อาทิตย์
โอ้เขาก็ออกได้2 อาทิตย์ โอ้ยต่อมาแต่ทางไหนนี่
วินตาลวินตาล
โอ้ รถสวยๆครับ งามอยู่รถเพิ่น แอร์ธรรมชาติครับรถแมคโครคันนี้ คันนี้เป็นแอร์ธรรมชาติ ดูการออกตัวกัน ทรายนองทรายนอง แต่ทางล่างแกนอยู่บู๊ ไม่เฮ็ดง่ายแท้ โอ้สบายสบายครับ175บ่ต้องเหยียบคันเร่งเพิ่นว่า หมุนโซ่แน่หมุนโซ่แน่ โอ้ตามกกไม้
หมุนบ่ได้มันเบี่ยง
<laughs> โอ้แน่นอนครับ
รถกับรถนี่เศร้าจะให้ว่าพังมันแดงหมดเลย
<laughs> รถไว้หลาย มาอีกแล้วครับหนึ่งคัน โอ้ย เป็นหยังจังไห้มันง่ายใช่แต่เดียวนี่115เหมือนกัน นี่ครับสภาพสวยงาม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ